มีชาววัด มีทากปะเนี่ย คนชาววัดฮะ ไหนทำให้ดูดิ ทำแบบนั้นเหรอ ทุกคนเช้าแล้ว สภาพหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วนะ แต่ละคน แดดรุนแรงอยู่นะ แล้วหมอกก็หายไปภายในเวลา แป๊บเดียว อุ้ยแดด รุนแรงมาก เก็บขยะ แล้วก็ ใส่เต็นท์ แดด
อ่ะนี่ครับ
คืออากาศมันเปลี่ยนแปลงทุก2 นาที
จริงมันแบบ มันแวบเดียวนะ
มึงจะแดดก็แดด จะหมอกก็หมอก จะตกก็ตก แยกประสาทว่าท่าน
ขนมก็ใส่ไว้เนี่ย
จะได้ไม่ โอ้ยฝั่งนู้นหมอก พี่เขาธงชาติขึ้นแล้วนะทุกคน
อะไร
ธงชาติ ครับใช่
6 โมงแล้วเนาะ
6 โมงกว่าละ เหมือนนะ มันเกินไม่จะเป็นเนี่ยจะเป็นมันลำบากมากดูดี
ไม่อยากกัน
ไงเมื่อคืนนอน
ยังบ่ผอมสดใสตอนนี้
ดีไหม
ตอนนี้ยังเป็น introvert
ไปเที่ยวแบบ introvert พาเที่ยว introvert จริงนะเที่ยวแบบไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นนะ ข้างบนมีร้านกาแฟนะฮะ ดีดี ดูดี เดี๋ยวเราออกไปตรงนั้นดีกว่า
โอ้โห เมฆหมอกมาเต็มเลย
เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ เป็นอุทยานที่ทางขึ้นโหดหินมากนะ ไม่มีแบบว่าไม่มีหมู่บ้านที่พักมีน้อยมากนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมาพัก ที่เป็นเต็นท์ที่มันอยู่ข้างบนอย่างนี้ ซึ่งเราเมื่อคืนเราก็ให้พี่เขากางเต็นท์ ตรงนี้ มีแค่เราเลย แล้วก็ ตรงนู้นนะครับ จะเป็นลานกางเต็นท์ที่แบบว่าถ้าใครมีเต็นท์ก็เอาเต็นท์มากางข้างล่าง นะครับ งั้นพี่เขาออกมาพอดี จริงๆข้างล่างอ่ะเมื่อคืนมี2เต็นท์แล้วก็เราอยู่ข้างบนอีก2เต็นท์มีแค่นี้เลย ดีมาก
อุ้ยลองเอากล้องถ่ายรูปไปสองคนนั้นหน่อยเลยแบบกล้องซูมถ่ายไปให้เห็นแบบกดแล้วปัด อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยสวยอ่ะ ตรงนี้สวยอ่ะ อุ้ยตรงนี้สวยมาก นี่นะอุ้ยเห็นธงชาติด้วยจ้ะ
ประเทศไทยนำ
อะไรนี้นี่ทุกคนดู
เกิน ทุกคนเห็นยังเมื่อกี้หมอกไม่มานะ ตอนนี้หมอกเริ่มจะมาหาเราอีกแล้ว
ดูสิ เลือดอ่ะ
นี่หมอกมันมาแล้วทุกคน อยู่ท่ามกลางหมอก
นี่
รูปนี้เลย อารมณ์นี้เหรอ
ฉันได้ไหม หัวเราะสนุกเกินไปปะเหนื่อยอ่ะ
พอแล้ว
ตรงนู้นไหม ถ้าถ่ายตรงเนี้ยกันครึ่งชั่วโมง เราจะกินอะไรไหม เดี๋ยว ครับ โยไม่มองกล้อง มิ้นทำไมไม่มองกล้อง ได้ ได้
ต้องยังไง
ได้
ได้เลือกพอได้
ได้
ได้ไม่ได้คือได้ 1 2 3 1 1 2ไม่รู้ได้ไหม 1 2 2
ออกมาทางโอ๊ย
พี่กับฉันมันวิ่งหนีโธ่
เอออุ้ยมีความมองกล้องด้วยนะอีหมาแบบรู้งานเวอร์
มานี่
1 2 3 1 2 3 1 2 3อีหมาหลวงงานมากหันหน้าขึ้นมา หันหน้าขึ้นมาอีก
ถ้าเป็นเพื่อนกัน
เออ
ใช่ไหม น่ารักนะ
หันหน้าขึ้นมา1 2 3
ได้ไหมเนี่ย ไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะขุนสถาน มารอบนี้ถือว่า ทุกอย่างใจดีกับเรามากนะครับ เป็นแบบว่า บรรยากาศใจดีกับเราที่สุดเลย เราจะขึ้นไปข้างบนละ บ๊ายบายขุนสถาน แล้วเจอกัน